ชนะ 3 คะแนนไม่เสียประตูเป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์สำหรับทีมชาติอังกฤษนะครับในการเฉือนเอาชนะเซอร์เบียไป 1-0 วันนี้เราจะมาคุยหลังเกมคู่นี้กันนะครับก็ถือว่าเป็นเกมแรกของอังกฤษที่ ภาพรวมผมใช้คำนี้หลายๆคนอาจจะไม่ประทับใจเท่าไหร่โดยเฉพาะวิธีการเล่นในช่วงครึ่งหลังอาจจะดูรัดกุมไปหน่อยไม่ได้เน้นเกมรุกเพื่อจะเอาประตูที่2เพิ่มมากนักก็มีเสียงตำหนิพอสมควรนะครับแต่ว่าก็ในอีกมุมนึงก็มีเสียงชื่นชมกับผลการแข่งขันที่ได้ในเกมนัดแรกก็แล้วแต่นานาจิตตังแหละครับกับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ว่าคุณต้องการแล้วก็คาดหวังกับแต่ละทีมขนาดไหนก็ไปเริ่มจากดู 11 คนแรกกันหน่อยนะครับอังกฤษกับ 11 คนแรกก็ พลิกโผ ในมุมผมเล็กน้อยแล้วก็พลิกอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับก็แปลกๆไปหน่อยประตูเป็นพิกฟอร์ดแน่ๆแหละเกมรับก็ตามคาดครับไคลวอลเกอร์จอห์นสโตนมาร์คเกฮีแล้วก็รวมไปถึงทางด้านของ คีแลนทริปเปียนะครับตรงกลางตอนแรกเราคิดว่าจะเล่นเป็น เบอร์ 6 2 คนก็มีเดแคนไรซ์เล่นกลางรับแล้วก็ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนยืนเป็นคนที่คอยออกบอลแต่กลายเป็นว่าเป็นกลาง 3 เลยนะครับในการเล่นเนี่ยก็มีเดแคนไรซ์กลางรับเทรนต์เนี่ยเล่นเหมือนเป็น เบอร์ 8 ที่อยู่ในตำแหน่งทางขวาขณะที่จูดเบลลิงแฮมก็อยู่ทางซ้ายในตำแหน่ง 3 มิดฟิลด์นะครับขณะที่ตัวรุกด้านบน 3 คนก็มีบุคโยซาก้ายืนทางขวาทางซ้ายเป็นฟิลโฟเดนแล้วก็หน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนขณะที่เซอร์เบียเอง ก็มีทั้ง ดูซานวลาโฮวิชกับอเล็กซานดรามิโตวิชลงคู่เลยนะครับแต่ว่าก็ให้ ทางด้านของ ทางด้านของดูซานวลาโฮวิชเล่น เป็นตัวรุกทางขวานะครับแล้วก็อเล็กซานดรามิโตวิชยืนหน้าเป้ากับพวก ที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของเขาเซอร์เกย์มิเลนโควิชซาวิชไม่ว่าจะเป็นเฟลิปคอสติชแล้วก็รวมไปถึงนิโคล่ามิเลนโควิชแนวรับตัวเก่งก็ลงกันครบนะครับสำหรับเซอร์เบีย ด้วยความที่อังกฤษ เล่นเป็นมิดฟิลด์3คนแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าการเคลื่อนที่ของผู้เล่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ หลากหลายนะครับผู้เล่นอย่างฟิลโฟเดนผู้เล่นอย่างจูดเบลลิงแฮมผู้เล่นอย่าง เทรนต์ อาร์โนจะมีอิสระในการเคลื่อนที่กันเยอะมากอย่างพอฟิลโฟเดนขยับเข้ามาด้านในเนี่ยก็จะเป็น คีแลนทริปเปียที่เดินขึ้นมาสูงให้นะครับก็ถือว่าทำให้เกมในช่วงแรกถือว่า เป็นอังกฤษที่ผมไม่คุ้นเคยแหละว่าง่ายๆเพราะพอมันเคลื่อนที่กันเยอะพอมันให้บอล pass and move pass and move เนี่ยมันก็ดูโอเคอาจจะยังสร้างโอกาสไม่ได้แหละแต่ว่าเราเห็น การพยายามเล่นร่วมกันที่แปลกไปจากอังกฤษที่คุ้นเคยนะครับเราก็เห็นโครงสร้างที่นำมาโดยจูดเบลลิงแฮมที่ก็ในเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมา2นัดไม่ได้เล่นถูกไหมก็เป็นทุกอย่างของทีมเลยนะครับในการครองบอลก็พยายามจะเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ทำได้ดีนะครับโชว์ให้เห็นถึงทักษะต่างๆและอังกฤษก็ขึ้นนำเร็วนะครับได้ประตูนำตั้งแต่นาทีที่13ก็จากการเปิดมาของบูโยซาก้าบอลฉลับแล้วก็เป็นจุดเด่นที่อังกฤษชุดนี้มีอยู่แล้วก็คือการเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษของจูดเบลลิงแฮมที่เข้าไปช่วยกับแฮร์รี่เคนอีกคนหนึ่งพอเคนอยู่เสาแรกบอลมันฉลับข้ามมาตรงกลางก็มีเบลลิงแฮมที่ก็แกร่งมากๆในเรื่องของลูกกลางอากาศก็ทำประตูให้กับอังกฤษขึ้นนำพอนำเร็วทุกอย่าง ก็เป็นถือว่าเป็นเกมของอังกฤษนะครับที่อยู่ที่ว่าเขาจะเล่นลักษณะแบบไหนแต่สิ่งที่เซาเกตทำก็เรียกได้ว่าเล่นแบบระมัดระวังนะครับก็ไม่ได้ให้ผู้เล่นเติมเกมรุกขึ้นไปเยอะ พยายามที่จะครอบครองบอลแล้วยิ่งครึ่งหลังนี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับเรียกได้ว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยหาโอกาสเข้าไปข้างบนไม่เยอะเลยพยายามจะปักอยู่ที่ตำแหน่งของตัวเองในการเล่นเกมรับด้วยซ้ำไปดังนั้นพออังกฤษขึ้นนำจากที่ตอนแรกเปอร์เซ็นต์การครองบอลต่างๆอังกฤษอาจจะดูดีกว่ามากมายแล้วก็ปล่อยให้ เซอร์เบียได้เล่นเซอร์เบียได้มีโอกาสได้ครองบอลอังกฤษก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลตกลงมาเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ใกล้ๆกันนะครับในจบเกมก็ในช่วงครึ่งหลัง อังกฤษเองอย่างที่บอกไปพอเล่นเกมรับเยอะก็เปิดโอกาสให้เซอร์เบียได้พอลุ้นประตูบ้างประปรายนะครับแต่ว่าจอร์แดนพิกฟอร์ดก็มีจังหวะเซฟสวยๆจากลูกยิงของดูซานวลาโฮวิชแล้วอังกฤษก็หาจังหวะตอบโต้ในเกมสวนบ้างเหมือนกันแต่ว่ามีไม่เยอะนะครับโอกาสใกล้เคียงที่สุดที่จะได้ลูก 2-0 ก็มาจากการหม่งของแฮร์รี่เคนที่ก็บอลไปชนคานจากการเปิดบอลให้ของตัวสำรองอย่างจารอดโบเว่นนะครับแต่ว่าก็โดนเซฟแล้วบอลไป ชนคานก็กลายเป็นว่าอังกฤษไม่สามารถได้ประตูที่2นะครับสุดท้ายอังกฤษก็ชนะไปแค่ประตูเดียวในเกมนี้เราเห็นอะไรบ้างก็แน่นอนละครับผมแบ่งไปในหลาย part อย่างที่บอกไป part ที่ชมอังกฤษ ก็มีอยู่แล้วกับการเล่นในจังหวะเล่นร่วมกันได้ดีของพวกเบลลิงแฮมของพวก โฟเดนของพวกเทรนต์ในการออกบอลสั้นๆแต่ก็ต้องบอกว่าคือการเล่นลักษณะแบบนี้มันต้องมีความเข้าใจกันสูงนะครับเพราะ ว่าเกมมันเขาเรียกว่าตำแหน่งมันไม่ตายตัว พอตำแหน่งมันไม่ตายตัวแล้วอ่ะมันต้องมีความเข้าใจกันในตัวผู้เล่นเยอะมากแล้วทีมชุดนี้มันก็ไม่ได้เล่นร่วมกันบ่อยดังนั้น ก็อาจจะเป็นได้ว่าเซาเกตเองก็ไม่กล้าที่จะให้ผู้เล่นใช้วิธีการแบบนี้จนจบเกมนะครับแต่พอมาเล่นเกมรับยิ่งช่วงหลังเนี่ยพอเปลี่ยนเทรนต์ออกมีคอนเนอร์กาลาเกอร์ลงมาอีกคนนึงแล้วก็ข้างหน้าแฮร์รี่เคนครึ่งเวลาแรกสัมผัสบอลน้อยมากนะครับครึ่งหลังเนี่ยพอเคนเก็บบอลได้พอเริ่มทำอะไรได้เนี่ยมันก็กลายเป็นว่าฟุตบอลของอังกฤษเนี่ยเกมรับก็ดูรัดกุมยิ่งลูกกลางอากาศเนี่ยบางทีเคนลงไปช่วยป้องกันลูกกลางอากาศอีกด้วยซ้ำไปแล้วไม่โอ้โหดูมันก็เจาะยากอ่ะก็เป็นจุดเด่นของเกเรตซาวเกตที่ก็ ทำอังกฤษมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับก็ถือว่า ก็อย่างที่บอกไปเกมแรกกับผลการแข่งขันกับสิ่งที่ต้องการการไม่เสียประตูมันก็ได้ตามนั้นก็เป็นฟุตบอลวิถีของจริงๆก็คือซาวเกตตัวจริงนั่นแหละในช่วงครึ่งหลังนะครับก็เกมนี้ก็ต้องชมผมว่าเซอร์เบียก็ทำได้ดีนะอย่าง นิโคล่ามิเลนโควิชที่เป็นเซนเตอร์ของเขาเนี่ยครึ่งเวลาแรกเนี่ยโอ้โหเก็บแฮร์รี่เคนอยู่หมัดเลยจังหวะบอลโยนมาที่อังกฤษเองไม่ได้เล่น คือพยายามเล่นบิวอัพบ้างนะครับแต่ว่าถ้าเซอร์เบียขึ้นไปบีบบางทีเซอร์เบียขึ้นไปกดดัน5คนเนี่ยอังกฤษเลือกจะโยนยาวมาให้เคนซึ่งครึ่งแรกเคนเนี่ยเก็บบอลแทบไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามิเลนโควิช แข็งแกร่งมากแล้วเก็บได้หมดครึ่งหลังเท่านั้นแหละที่อังกฤษโดยเฉพาะแฮร์รี่เคนเริ่มจะเอาชนะมิเลนโควิชได้ทำให้เคนได้บอลมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังแล้วก็มีประโยชน์กับทีมในการเรียกฟาวล์อะไรต่างๆรวมไปถึงผู้เล่นการดวล1ต่อ1เนี่ยอังกฤษเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้ มีหลายจังหวะที่ก็เสียท่านะครับ ดูผู้เล่นของเซอร์เบียตัวใหญ่แข็งแรงแล้วก็ต่อกรอังกฤษได้ดีนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยผมว่าอังกฤษก็อาจจะทำให้ผลการแข่งขันมันไม่ได้แบบตามที่ทุกคนพอใจแต่ก็อย่างที่เรียนครับทั้งหมดทั้งมวลมันเพิ่งเป็นเกมแรกแต่ว่าการได้3คะแนนแล้วก็ไม่เสียประตูก็เป็นจุดที่ยอดเยี่ยมของอังกฤษเลยทีเดียวนะครับเกมต่อไปเจอเดนมาร์กนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่จะว่าไปง่ายไหมอังกฤษก็ดูเหนือกว่าอยู่แล้วแต่การที่เดนมาร์กเสมอมาในเกมแรกเดนมาร์กก็ต้องเน้นมากขึ้นในเกมที่2ก็ต้องดูว่าผลในแข่งขันจะเป็นอย่างไรครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่อง wowfootball เอาไว้ด้วยแล้วก็โอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ